สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับวันนี้นะครับศาลจังหวัดพระโขนงครับตัดสินนะครับกรณีผู้หญิงคนหนึ่งไปจอดรถขวางบ้านคุณป้านะครับ ที่หมู่บ้านเสรีวิลล่านะครับและต่อมาคุณป้าก็นะโมโหครับออกจากบ้านไม่ได้บีบแตร30 นาที นะผู้หญิงคนนั้นก็อ้างว่าไปซื้อของ15 นาทีนะครับนะคุณป้าโมโหก็เลยเอาขวานทุบรถเอาขวานเอาเสียมนะครับตามได้ไหมเป็นข่าวใหญ่ปรากฏวันนี้ศาลตัดสินแล้วครับว่าการจอดรถขวางเนี่ย30 นาทีแล้วบีบแตรแล้วก็ไม่มาเนี่ยนะครับเป็นการกระทำที่เล็งเห็นผลนะครับว่า นะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนบนถนนสาธารณะ นะครับเนี่ยขวางปากทางเข้าออกบ้านฝ่าฝืนกฎหมายจราจรมาตรา57วงเล็บ10 15 148ระวางโทษปรับไม่เกิน500 บาทแล้วก็มีความผิดฐาน นะครับข่มเหงรังแกผู้อื่นในที่สาธารณะ มาตรา397วรรค2จำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจเปรียบเทียบปรับ ตามกฎหมายจราจรเพราะเป็นกรณีกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท นะครับสุดท้ายครับศาลจำคุกครับตามมาตรา397วรรค2คือข่มเหงรังแกผู้อื่นในที่สาธารณะ เนี่ยจอดรถขวางทางบ้านเขาเนี่ยไม่ยอมถอยไม่ยอมออกบีบแตรตั้ง30 นาทีจนต้องเอาขวานมาทุบนะครับจำคุก15 วันปรับ 5,000 บาทไม่ปรากฏว่าเคยต้องโทษมาก่อนก็ให้รอการลงโทษไว้1 ปีนะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับ ใครก็แล้วแต่นะครับที่ชอบหน้าด้านนะครับนะจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นนี่แหละครับระวังนะครับนะคุกครับแน่นอน15 วัน นะครับรอการลงโทษ1 ปีคราวนี้ยังมีพวกที่จอดรถขวางแล้วก็ติดเบรกมืออันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิน30 นาทีนี่นะครับก็ต้องใช้มาตรฐานเดียวกับศาลจังหวัดพระโขนงเนี่ยก็คือคุก15 วัน เพราะฉะนั้นนับแต่วันนี้เป็นต้นไปใครจะจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นนะครับคุก15 วัน <laughs> มีบรรทัดฐานแล้วเพราะถือเป็นการข่มเหงรังแกผู้อื่นนะครับ นะเป็นการข่มเหงรังแกผู้อื่นนะ อาจจะจอดปิดหน้าบ้านก็ได้นะปิดซอยก็ได้ครับ ที่ผ่านมาศาลฎีกาเคยตัดสินนะครับฎีกาที่ 1908/18 อันนี้ก็เหมือนกันครับขวางซอยครับ และก็ไม่ยอมถอยรถให้รถข้างในออกจากซอยอันนี้ก็เหมือนกันครับติดคุกเหมือนกันครับฎีกาที่ 1908/18 นะครับต่อไปนับแต่นี้เป็นต้นไปพวกหน้าด้าน จอดรถขวางรถคนอื่นขวางหน้าบ้านขวางซอยนะติดเบรกมือคุก15 วันจำไว้เลย ดีมากจริงๆคำพิพากษาวันนี้ช่วยกันแชร์หน่อยครับ FC เพราะเป็นประโยชน์กับประชาชนสวัสดีครับ